เดียว ปลื้มอกปลื้มใจจริงเชียว ญาติโยมมาคอยนั่ง ฟัง โยมล้นแน่นยิ่งชายไหล หลังวันนี้ฟังเทศนา หวังสร้างโบสถ์กันเที่ยว โลกนี้มา พบโยมอีกคน จะเร่ร้องคายความมองมนสม กับมาคอยกัน เที่ยว รักญาติโยมด้วยใจ เดียวบอกคุณโยมครั้งเดียว จงเร่ง สร้างโบสถ์เร็วพลัน จน จนเงินไม่จนน้ำใจ จนบุญ จะเลี้ยวหา ใครเป็นเพื่อนเท่าบุญเราทัน ก็ เห็นมีแต่บุญ ของฉัน ไม่เคยทอดทิ้งสักวัน ยังคอยอุ้มชูช่วยเรา ตรองดูเธอเมื่อเราเกิดมา กรรมดีกรรมชั่วแลนะ กุศลเป็นเครื่องนำพา เคียงข้างมาพร้อมกับเรา โลกนี้มันไม่ใช่ของเรา โยมมา ก็มามือ เปล่า จะเอา อะไร เราเออ
สวัส ดี
ยกมือไหว้โยมยัง สวัสดียกมือไหว้หรือยัง
พระที่ไหนเขาไม่ไหว้โยมนะโยมก็วิ่งหนีไม่เริ่มเล่า
อ๋อสวัสดีรอเป็นแหล่สวัสดีเฉยๆไม่ได้ไปยกมือสวัสดีอย่างเขาเหรอ
เอ อ จะไปไหว้โยมแล้วจะโยมจะกระทืบเอาวันนี้
อ๋อ
สวัสดีก็คือการทักทาย
อ๋อ ทักทายเนาะ
สวัสดีเนี่ยนะ
ครับครับผม
สวัสดี